เรื่องกรรมจากการฆ่าสัตว์มีทางไหนที่จะทำให้วิบากเบาบางลงได้บ้าง อันนี้ก็ชัดเจนนะครับใน ในการ ทำบุญแบบไทยๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของการปล่อยนกปล่อยปลานะแล้วก็การช่วยชีวิตสัตว์ใหญ่นะไม่ให้ต้องถูกฆ่าอย่างเช่นไถ่ชีวิตวัวไถ่ชีวิต ควายนะที่มันมีความรู้สึกเจ็บมากมันมีความรู้สึก ว่า จะเสียชีวิตครั้งใหญ่นะ สัตว์ยิ่งใหญ่เนี่ยมัน ยิ่งตัวใหญ่เท่าไหร่ก็จะยิ่งมีความเจ็บปวดเวลาที่ถูกทรมานถูกฆ่านะ อย่างหมูบางตัวเนี่ยนะบางโรงฆ่าสัตว์เขาก็ไม่ใช้วิธีอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะ ไม่ไม่รู้ว่าไป จริงหรือไม่จริงก็ไม่ทราบนะเขาเชื่อกันว่าถ้า พวกหมูมันมีความเกรงก่อนตายนี่เนื้อจะอร่อยนะหลั่งสารแห่งความกลัวออกมาหลั่งสารแห่งความเจ็บออกมาก็ใช้ค้อนไปทุบหัวมันตรงๆถ้าเห็นมันยังไม่ตายเห็นมันยังยืนขาสั่นก็ทุบซ้ำเข้าไปอีกอะไรแบบนั้นนะถ้าหากว่าเราไปเห็นแล้วก็ เกิดการรับรู้ว่าวิธีตายของสัตว์ต่างๆเหล่านั้นมันมีความทรมานมากมันมีความน่าสงสารมากแล้วเรามีแก่ใจที่จะไปไถ่ชีวิตมันนะ ทำให้มันรอดตายเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นบุญใหญ่ แต่ถ้าหากว่า แค่คนเขาชวนกันไปไถ่ชีวิตสัตว์แล้วเราก็ให้เงินไปโดยที่จิตใจไม่ได้มีความรู้สึกอะไรมากเกี่ยวกับการช่วยชีวิตสัตว์เนี่ยอันนี้ก็จะลดระดับดีกรีของ บุญของทานของกุศลลงมานะฮะ ส่วนใหญ่ที่ ช่วยชีวิตสัตว์ไถ่ชีวิตสัตว์แล้วมันได้ผลเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บหรือไอ้ความรู้สึกทึบๆในหัวมันหายไปนะไอ้ที่มันเอ่อมันสืบเนื่องมาจากวิบากเกี่ยวกับ การฆ่าสัตว์โดยตรงเนี่ยนะ ส่วนใหญ่ที่มันจะเจือจางลงได้ แบบเห็นผลในชาติปัจจุบันเนี่ย มันต้องช่วยจนกระทั่งรู้สึกว่าใจเราเนี่ยอยากช่วยสัตว์ทั้งโลกเลย บางคนก็เหมือนพอช่วยสัตว์มากๆเนี่ยเลิกกินเนื้อสัตว์ไปเลยนะแล้วก็จะมีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของ การไม่เบียดเบียนกันเนี่ยค่อนข้างจะ มากทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเบียดเบียนด้วยกายวาจาหรือกระทั่งแม้แต่กระทั่งคิดเบียดเบียนกันเนี่ยก็ไม่หลงเหลืออยู่เลยนะมีแต่จะช่วยมีแต่ความรู้สึกอยากจะ ให้ ชีวิตอื่นเนี่ยได้ดีมีสุขนะไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์เนี่ยจะไม่เลือกหน้าเลยถ้าทำได้ถึงขั้นนั้นเนี่ยจะเห็นผลนะไอ้ โรคภัยไข้เจ็บอะไรที่มันเรื้อรังที่หมอรักษาไม่หายหรือว่า แม้กระทั่งว่านะที่ไม่เคยเจอยาไม่เคยเจอหมอดีก็จะไปเจอนะหรือ การที่เราจะเป็น ประเภทป่วยออดๆแอดแอดสุขภาพก็จะเข้มแข็งขึ้นมาแข็งแรงขึ้นมานะ มันมันจะเห็นผลทันตาขึ้นมาเป็นทิฏฐธรรมเมทนียกรรมคือกรรมที่เห็นผลในชาติปัจจุบัน กำลังจิตกำลังใจเนี่ยต้องมีความหนักแน่นต้องมีความต่อเนื่องนะส่วนใหญ่แล้วจะเข้าใจเอาดื้อๆง่ายๆเลยว่าทำครั้งเดียวได้ผลทันทีนะมันบุญมันไม่ใช่อะไรแบบนั้นลองคิดดูกันแล้วกันสมมติว่าเราเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาอ่าเป็นว่าเล่นเนี่ยสิบยี่สิบสามสิบหรือเป็นร้อยนะฮะ ตลอดทั้งชาติชาติก่อนนะครับแล้วเราจะมาไถ่ชีวิตสัตว์แค่ตัวเดียวมันน้ำหนักมันจะได้กันไหมคือเราไม่รู้ว่าไอ้ที่เคยฆ่ามาเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่ที่มันกำลังผลิตผลอยู่ที่มันกำลังจะเอาเรื่องเราอยู่เนี่ยนะเราไม่รู้หรอกเพราะถ้าหากว่าเป็นคนธรรมดาก็ไม่สามารถที่จะระลึกชาติได้ชาติก่อนมีจริงหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบเลยนะด้วยญาณด้วยความล่วงรู้ของตัวเองเนี่ยมีแต่อาศัยศรัทธาในพระพุทธเจ้าเชื่อว่า กรรมมีจริงผลของกรรมมีจริง ก็ เอาแล้วตรงนั้นนะ เมื่อทราบแนวทางจากท่านผู้รู้ผู้รู้แจ้งทั้งสามโลกนะบอกไว้ว่าเรื่องของผลของกรรมมีจริงนะแล้วเราสามารถที่จะนำความรู้นั้นมาใช้ได้ก็คือเคยทำกรรมอะไรไว้นะเราก็เปลี่ยน เส้นทางกรรมนั้นซะคือเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนแค่ ลักษณะของการทำบุญแต่เปลี่ยนลักษณะของเส้นทางกรรมคือนิสัย นิสัยเคย สมมุติว่าในชาตินี้เดี๋ยวก็ตบยุงบ้างเดี๋ยวก็ไม่ตบยุงบ้างหรือว่า อยากเบียดเบียนคนอื่นบ้างไม่อยากเบียดเบียนคนอื่นบ้างเปลี่ยนเป็นว่างดเว้นขาด นะงดเว้นขาดเลยที่จะไปเบียดเบียนสิ่งมีชีวิตอื่น นะก็นี่เรียกว่าเป็นการถือศีลข้อแรกนะและด้วยความเห็นว่าเออเนี่ยมันไม่ดีมันไม่ใช่ของที่เป็นมงคลมันไม่ใช่ของที่จะทำให้เราเกิดความสุขความเจริญในเวลาเวลาต่อมานะด้วยความเว้นขาดเช่นนั้นเนี่ยก็ถือว่าได้ส่วนของการ ละลาย ไอ้วิบากเก่านะวิบากดำมืดเนี่ยลงได้บ้างแล้วคือมันไม่มีไปไม่มีตัวต่ออายุนะ ไม่มีตัวเสริมไม่มีตัวซ้ำมันก็จะค่อยๆเจือจางลงไปเอง แต่บางคนไม่อย่างนั้นนะโรคภัยไข้เจ็บมากอยู่แล้วยังไปทำยังไปประกอบอาชีพเกี่ยวกับการเบียดเบียนชีวิตสัตว์เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะก็เลยมันเหมือนกับทบทวีเข้าไปนะว่า เอ่อของเดิมไม่ดีอยู่แล้วแล้วมาสร้างของใหม่ที่มันย่ำแย่ซ้อนเข้าไปอีกมันก็เลยไปกันใหญ่นะแทนที่จะ ช่วยชีวิตสัตว์เป็นการ balance นะ balance กรรมบ้างแต่อันนี้กลายเป็นว่าเราไปเพิ่มน้ำหนักมาทางเอียงลงต่ำเข้าไปอีกก็ยิ่งเห็นผลชัดเลยแต่อย่างนี้ก็ดีแล้วนะอย่างที่ได้ไถ่ถามมาก็คือมีเจตนาที่จะ คำว่าแก้กรรมเนี่ยนะมันก็คือแก้ที่นิสัยนี่แหละแก้ที่เจตนานี่แหละมันไม่มีพิธีอะไรที่จะไปแก้จะไปลบล้างกรรมเก่าได้อย่าไปเชื่อนะอำนาจของกรรมเป็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลมันมีอำนาจขนาดที่นะสร้างโลกได้ทั้งทั้งใบสร้างสวรรค์ได้ทั้ง อาณาจักรอาณาจักรสวรรค์อาณาจักรนรกเนี่ยนะมันมาจากกรรมทั้งนั้นดลบันดาลขึ้นมาจากกรรมทั้งนั้นแล้วอะไรล่ะพิธีอะไรล่ะที่มันจะมีอำนาจไปทัดทานกับอำนาจกรรมได้นะ เอาละ ก็เป็นแนวทางนะครับคือถ้าหากอยากจะ ทำให้วิบากเกี่ยวกับ การฆ่าสัตว์นะมันเจือจางลงก็คือไปไถ่ชีวิตสัตว์แล้วก็นะให้การไถ่ชีวิตสัตว์นั้นมันเป็นแรงบันดาลใจให้เราคิดไม่อยากจะเบียดเบียนชีวิตสัตว์อื่นอีกนะ ก็ เป็นเรื่องของ ศีลข้อแรกเลยทีเดียวถ้าหากว่าตั้งใจงดเว้นขาดตลอดชีวิตนะที่จะไปเบียดเบียนกันนี่ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่เป็นมหาทานพระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นมหาทานเพราะว่าเป็นการให้ความปลอดภัยกับสิ่งมีชีวิตอื่นนะ